พี่ซื้อ iPhone 17 Pro Max ให้หนูหน่อย
ได้สิแต่คืนนี้เธอต้องไปนอนกับพี่ก่อนนะ
บ้าหนูไม่มีทางเอาร่างกายหนูไปแลกกับโทรศัพท์หรอก
งั้นพี่ก็คงซื้อมือถือให้หนูไม่ได้หรอก
ถ้าพี่ไม่ซื้อให้หนูแปลว่าพี่ไม่ได้รักหนูงั้นเราเลิกกันเถอะ
เลิกก็เลิกสิพี่รู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้รักพี่เหมือนกัน
จริงๆแล้วหนูไม่ได้อยากได้โทรศัพท์หนูอยากให้พี่ใส่ใจหนูต่างหาก
จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้อยากได้ร่างกายหรอกพี่ก็อยากให้หนูใส่ใจพี่เหมือนกัน
แม่หนูเคยบอกไว้ว่าผู้ชายที่เขายอมจ่ายเงินให้เราอ่ะเขาอาจจะไม่ได้รักเราเสมอไปแต่ผู้ชายที่ไม่ยอมจ่ายเงินให้เราอ่ะเขาไม่มีทางรักเราแน่นอน
แม่พี่ก็เคยกล่าวไว้ว่าผู้หญิงที่ยอมมีลูกให้เราอ่ะก็อาจจะไม่ได้รักเราเสมอไปแต่ผู้หญิงที่ไม่ยอมมีลูกให้เราแน่นอนเขาคงไม่รักเราอย่างแน่นอน
โอเคหนูยอมมีลูกให้พี่ก็ได้แต่เงินพี่ต้องพร้อม
โอ้อยากได้เงินทำไมไม่คุยกับพี่ตรงๆล่ะไปอ้อมค้อมพูดนู่นนั่นนี่เรื่องลูกอีกทำไม
แม่หนูเคยบอกว่าผู้ชายที่เขาบอกว่าผู้หญิงเห็นแก่เงินเนี้ยแปลว่าเขาเป็นผู้ชายถังแตก
แม่พี่เขาบอกไว้ว่ามีแต่ผู้หญิงที่บ้าเงินเท่านั้นแหละที่จะแบมือของเงินผู้ชาย
โอเคเราไม่พูดเรื่องนี้กันแล้วว่าแต่พี่มีสินสอดให้หนูใช่ปะ
มีแน่นอนอยู่แล้วเพื่อนหนูแล้วอะต่อให้พี่ต้องยอมขายบ้านขายรถพี่ก็โอเค
<laughs> พูดอย่างกับตัวเองเสียสละอะไรใหญ่โตนักหนาไม่ว่าพี่จะแต่งงานกับใครอะพี่ก็ต้องให้สินสอดเขาอยู่แล้วปะอย่ามาพูดเลยว่าทำเพื่อหนูอะ
ไม่ว่าหนูจะไปแต่งงานกับใครอะสุดท้ายหนูก็ต้องมีลูกแล้วก็เสื่อมโทรมเป็นธรรมดาของธรรมชาติอยู่ดีอย่ามาพูดเลยว่าทำเพื่อพี่
เรื่องนี้ช่างมันเถอะหนูจะเอาสินสอด3 ล้าน
ฮะ3 ล้านเอาเยอะไปเปล่านี่เห็นพี่เป็นตู้ATM หรือไงเนี่ยฮะลดให้หน่อยไม่ได้หรือไง
แม่หนูเคยบอกไว้ว่าผู้ชายที่เขารักเราอ่ะเขาจะไม่ต่อราคา
แม่พี่ก็เคยบอกไว้ว่าผู้หญิงที่รักเราจริงอ่ะเขาจะไม่เห็นเราเป็น ATM
แม่หนูเคยบอกไว้ว่าผู้ชายที่ไร้ความสามารถเขาจะบ่นว่าสินสอดแพง
แม่พี่ก็เคยกล่าวไว้ว่าผู้หญิงที่เห็นแก่เงินอ่ะเขาจะเรียกสินสอดแพงๆ
โอ๊ยไม่คุยเลยลูก
ผู้หญิงสมัยนี้หน้าเงินชะมัดเลยโอ้ อะไรวะอะไรไออาก็เงิน
อืม อาหารที่ลูกค้าสั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณนะครับ โอ้น่ากินมากเลย
อ่ะผมเอาที่วางโทรศัพท์มาให้ด้วยครับเผื่อว่าลูกค้าจะได้ทานไปด้วยแล้วก็ดูหนังไปด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
โอ้เขาบริการได้ดีมากใส่ใจผมมากเลยผมรู้สึกประทับใจสุดๆผมยังไม่เคยเจอร้านไหนที่บริการดีแบบนี้มาก่อนเลยผมว่าผมต้องให้ทิปเขาหน่อยแล้วล่ะสัก50ดีไหมนะไม่เอาดีกว่าให้สัก500เลยแล้วกัน
เฮ้ยมึงช่วยหุบปากสักทีได้ไหม พูดงงงังงังงิ่งนั่นแหละโอ้ นี่คนจะกินต้องมาขอทิปว่าบอคอยหอยทอด
แพ้เสียงในหัวนะครับ ไม่ให้จริงเหรอครับ
โอ้โหมึงมาเสิร์ฟแค่นี้จะขอทิป500โอ้
450
ไป
ครับ
โอ้ยนี่ มึงคิดเดี๋ยวแป๊บนึงกลับมา มึงเชื่อไหมกูสามารถเอามือเนี่ย จกแล้วก็กินได้
มันเป็นแบบไหนนะครับคุณลูกค้า
แล้วมึงทำไมเสือกไม่เอาช้อนส้อมให้กู
มันเป็นการกินแบบใหม่ครับจะได้ไม่ต้องจะได้เป็นการประหยัดด้วยครับคุณลูกค้ารู้ไหมครับว่าช้อนส้อมเนี่ยเขาใช้กันหลายคนแต่มือเราเนี่ยมีแค่เรา <laughs> มากสุดก็แค่ล้างก้นนะครับใช้ได้ครับ ไม่เชื่อลองดู <laughs> พอได้อยู่
เจอแต่วันอะไรวะวันๆเจอแต่พันเรื่อง
พูดอะไรวะมันจะแต่พันเรื่อง